นะคะ แยกไม่ออกว่าใครดึงนะคะ
มาชักกะเยออีกพี่น้อง
สีเขียวสีเขียวกองเชียร์นั่งลงค่ะสีเขียวกองเชียร์นั่งลง สีส้มจะได้รางวัลนั่นกองเชียร์ดีเด่นอยู่
ชักกะเยอ
สีเขียวนั่งลงนะลูกจะได้ดูออกว่าใครดึงใครไม่ดึง กรรมการสีเขียวไปดูน้องด้วยนะลูกประธานสีรองประธานสี อ๋อกำลังทำน้ำเตรียมน้ำดื่มให้น้องอยู่นะคะตอนนี้ รักษาความสะอาดด้วยนะคะหลังจากลูกๆดื่มน้ำแล้วนะคะกินขนมแล้วอย่าทิ้ง เรี่ยราดนะคะให้เราไปทิ้งตามจุดที่ มีบริการถังขยะไว้รองรับนะคะ ต่อไปจะเป็นการ แข่งขันชิงชนะเลิศชักเขยอ รุ่นอนุบาลผสมป.1 นะคะ ระหว่างสีเขียวและสีแสดขอให้กองเชียร์ทุกคนมาเชียร์ร่วมกันและข้างสนามในตอนนี้ด้วยนะคะ เราจะดึงทั้งหมด3รอบนะคะ เราจะดึงทั้งหมด3รอบ2 ใน 3นะคะทีมสีไหนได้ชนะ2 ใน 3ทีมนั้นชนะค่ะ
เล็กหน่อยชักกะเยอะ
อ้าวมันพวกโอ้สีแล้วแบบพี่
ทีมเน่ๆทีมเน่ๆ ทีมเน่ๆเร็ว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  เย้
ที่หนึ่งสีเขียวชนะสีแสด
เก่งมากเก่งมาก
สลับฝั่งค่ะสลับฝั่งนะคะสีเขียวสลับฝั่งกับสีแสดค่ะรอบนี้สีแสดจะชนะหรือเปล่านะคะโอ้โห มันเป็นที่เราลูก สีชนะคือเขากับสีแสด
เปลี่ยนทางครับ
พ่อใหญ่ฟังแล้วก็สีชนะคือสีแสดแต่สีเขียวดอกลูกพ่อใหญ่มาทางฟังพี่แล้ว สีแสดเราย้ายมาฝั่งที่สีเขียวชนะรอบนี้เราก็ชนะเหมือนกันลูก เอาป.1 ผสมร่วมกันได้นะคะป.1 ผสมร่วมได้ยกเว้นป.2 นะคะ คู่สีเขียวอย่าดึงซอยนะคู่สีเขียวน่ะ คือยางวนเวียนวนเวียนอยู่ คู่สีเขียวอย่าดึงซอยนะคู่สีเขียว บ่แม่นคู่สีเขียวดึงซอยบอกว่างัน
ต้องตรวจต้องตรวจครูสีเขียวยกมือขึ้นให้หมดเลยค่ะ ครูสีแสดไปใส่แบบนี้นี่
โจ้กำลังดูอยู่นะตอนนี้คุณโจ้กับครูพึ่งนะคะ สีแสด
<laughs> นี่นี่ นี่ยิ้มกับหมู
แม่ครูให้กำลังใจอยู่ไกลๆนะ
เอาเร็วๆจับจับ
เตรียมตัว สลับซ้ายขวา ขาตึงๆเนาะขาตึงๆเวลาดึงเอ็นตัวมาข้างหลังนะคะเวลาดึงเอ็นตัวมาข้างหลัง เบ้าให้สีแสดเด้อฟังนั่นว่าเอ็นตัวข้างหลังสีเขียวว่าต้องฟัง แม่คู่เป็นคู่สีแสดเนาะจับไม่แล้วก็เสี้ยนสีแสดแล้วเนาะ
เอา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 
สีแดงสีแดงสีแดง ดึงไว้
เอาสีเขียวยอมแพ้เลย
แม่คู่บอกแล้วแม่คู่บอกแล้วพ่อใหญ่มาฟังพี่เขากับชนะคือกันล่ะ รอบสามเขาฟังนี่ซะเป็นหนังล่ะเหรอ
<laughs>
มันเป็นน้ำฟังก็ได้ดอก
เสมอกัน
รอบที่สามสลับฝั่งอีกรอบค่ะรอบที่สาม รอบนี้เอาไหมนะคะสีแสด จับแน่นๆแล้วเอ็นตัวมาข้างหลังขาตึงๆ เป็นน้ำล้มก็ได้ดอกล้มพัดทางนี่หรือก็ได้ดอก
บรรยากาศอยู่โรงเรียนพี่น้อง
ฟังนี่ก็เลยชนะ
เบิ่งเด็กน้อย
เขาต้านล่มเนาะสีแสดเขาอยู่ฟังต้านล่มเนาะ
แข่งกีฬา ม่วนไปอีกอย่างเขาบ่ทันกินอยู่เด้นั่นแต่หน่อยกับแพรว่า มาแต่เช้าๆพุ่น7 โมง มื้อนี้อากาศดีอยู่ครับผมอากาศ บ่ร้อนอากาศครึ้มดีครับผม แข่งกีฬา
จับลูกจับเชือกไว้สลับซ้ายขวาแล้วลูกสลับซ้ายขวา ให้ห่างกันพอประมาณนะคะ
กีฬาสีโรงเรียนครับผม
จะได้ไม่ล้มทับกันนะลูกให้ห่างๆกันพอประมาณอย่าติดกันเกินไป
โอเคพี่น้อง เก็บบรรยากาศให้เมือง สวัสดีครับ